สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ย่านธุรกิจหนึ่งของกรุงเทพมหานครนะคะ
สวัสดีค่ะ
ที่นี่ก็คือเยาวราชนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะที่นี่นะคะ ยังเป็นไชน่าทาวน์ของเมืองไทยนะคะ และมีอาหารมากมายรวมถึงภัตตาคารด้วยค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนนะคะ ไปชมบรรยากาศยามค่ำคืนของเยาวราชแห่งนี้กันเลยค่ะ ว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ ตามมาเลย
ในยามค่ำคืนถนนสายเยาวราชนั้นเต็มไปด้วยกลิ่นคละคลุ้งของอาหารหลากหลายชนิด ตั้งอยู่เรียงรายตลอดแนวของถนนสายนี้ ตั้งแต่ข้าวราดแกง ก๋วยเตี๋ยว กระเพาะปลา เกาลัด จนถึงหูฉลาม รังนก ไก่ตุ๋น และยาจีน แต่ในเวลากลางวันนั้นจะเป็นอาหารสด อาหารแห้ง ผลไม้ รวมไปถึงกระดาษเงินกระดาษทอง ธูปเทียนต่างๆ สำหรับพิธีไหว้บรรพบุรุษอีกด้วย นอกจากถนนสายเยาวราชจะเป็นย่านธุรกิจ กลุ่มการค้าดั้งเดิม และชุมชนอยู่อาศัยดั้งเดิม ที่มีเงินไหลเวียนเข้าออกอย่างไม่ขาดสายตลอดทั้งสายแล้ว ในอีกมุมหนึ่งก็ยังถือเป็นชุมชนที่มีคนเชื้อสายจีนอาศัยอยู่มากอีกด้วย ปัจจุบันแม้เยาวราชจะเป็นถนนที่ทุกคนรู้จักกันดีมีความรุ่งเรืองทางด้านธุรกิจการค้า และได้ชื่อขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองไชน่าทาวน์อีกด้วย ศิลปวัฒนธรรมของชาวจีนที่เกิดจากการถ่ายทอดกันมาหลายชั่วอายุคน นั้นทรงคุณค่า แต่ขณะเดียวกันบางสิ่งบางอย่างกำลังจะจางหายไป หรือปรับเปลี่ยนเพื่อให้เข้ากับยุคสมัย การอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมอันดีงามเพื่อการเรียนรู้เป็นสิ่งที่จะสร้างคุณค่าให้แก่ชนรุ่นหลังได้เป็นประโยชน์ต่อไป
ตอนนี้เราก็มาถึงซอยแปลงนามนะครับ อีกซอยหนึ่งย่านไชน่าทาวน์ครับ ที่ว่าของกินสุดอร่อยนะครับ เดี๋ยวเราวันนี้เราจะมาชวนชิมกันนะครับ ราดหน้ากระทะร้อน ตามมาเลยครับ เชิญครับ ต่อไปเป็นราดหน้าทะเลครับ ของขึ้นชื่อครับ โอ้สุดยอดเลยครับ มาดีมันก็ฟู่ไปแล้ว โอ้ยสงสารกูหน่อยจริง
มีอีกเดี๋ยวมีอีก
พอแล้วพอแล้ว
คนเพียงหนึ่งคนที่เธอนั้นหามานาน อาจจะเป็นคนนี้ เธออยู่ตรงนี้ มาเติมวันดี ต่อจากนี้ไป
ขนมหวานสวีทไทม์นะครับ
ครับ ครับพ่อ
เป็นร้านชื่อดังของเยาวราชนะครับ ร้านนี้เดี๋ยวจะพาไปแนะนำอาหารนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านแล้วนะครับ ร้าน
สวิตช์ไทม์
ขนมหวานนะครับ อันนี้
บัวลอยน้ำขิง
บัวลอยน้ำขิงนะครับ อันนี้
สาคู
สาคูแคนตาลูปนะครับ แล้วก็อันนี้บัวลอยแบบร้อนนะครับ อันนี้บัวลอยแบบเย็น
บัวลอยน้ำนมสด
ไอสัตว์อันนี้
น้ำสด
เต้าหวย
เอามึงบอกน้ำขิง เอาไง
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่แหละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาฮ่าฮ่า
ครับ สุดท้ายแล้วนะครับ วันนี้เราก็ทั้งอิ่มท้องแล้วก็ได้รู้จักสถานที่ต่างๆของไชน่าทาวน์หรือย่านเยาวราช ย่านเศรษฐกิจของเมืองไทยนะครับ สุดท้ายนะครับ เราก็ขอลากันด้วยภาพบรรยากาศ ในย่านไชน่าทาวน์นะครับ เชิญชมบรรยากาศได้เลยครับ บ๊ายบาย
เพลง
พอกินมาก
แม่ยังร้อน
อ่ากินให้
ร้อน
โอ้
มึงไม่ต้องถามแม่งหรอกแม่งสั่งมาก็แดกเรื่องเลย
นี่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 สิ
เขาว่าบัวลอยเขาว่าบัวลอยมันมีไส้
ลูกใหญ่ลูกใหญ่
ได้อะไรอ่ะ
อืมใช่
มีไส้ฮะ
เออใช่
งาดำปะ
ได้ถั่ว
ใช่งานเหรอ
เจ้าแม่งจงโห
เดี๋ยวเขางอแล้ว
เราไม่กินเราไม่กิน
หมอ ไม่กิน
วันชูไอ มีเว ชีเม
ขายเต้ยขายหน้าอีกแล้ว
โร เฮเนโกชิโม
กินขนมจนเพี้ยนเลย
อามา จิบน้ำก่อนนะครับ ชุ่มคอชุ่มคอ
<laughs> พอแล้ว
ร้อน น้ำเปล่า น้ำแช่
และนี่เราต้องไปลง